สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าพี่น้อง หมายมื้อนี้หมายคลองธรรมชาติคือเก่า พูนเบิ่งหอบขึ้นเถอะ มีแต่ไม้ <laughs> มื้อนี้พามาหว่านไม้ บ่แม่นหว่านปลามื้อนี้
ไม้มันตั้งจะโรอยู่เว้ย
<laughs> ไม้หยัง
ที่มันดึงบ่ไม้ ไม้ตั้งจะโรอยู่ในดิน
อ่ะ แล้วสิหว่านหาไม้บัดนี้ หว่านยัดมุมนั่นไว้ก่อนนะเว้ย อ่ะ เฮียพี่อีคือเก่าล่ะบัดนี้
โยนไปถึงมุมเนี่ย
ไปเข้ามุมพุ่นละค่อย
เออ
เบิ่งข้ามฟาก
มันลบจากนี้ไปแล้ว โอ้ย
ดำมันฟากเลย อย่าไปรอ
โอ้โห เรียนมาไปไหน
เบิ่งเม็ดสิแบบพูดๆ บ่
ป่า ตรงนี้ก็พร้อมเลย
เนี่ยข่อยไปว่านไว้ตรงไหนวะเมื่อกี้ ฮะ
เมื่อเอามาแต่นนทองอ่ะ
บ่เด้ มันก็บ่เห็นติด
มีแต่ตัวน้อยตัวใหญ่ๆ แดงเนี่ยแหละ บักไหนอย่าไปปล่อยเนี่ยแหละ แกงเบิดนะ จูบก็จูบบ่ออก
หัวมันแห้งนะ
ตาทิ้งเบิดแล้ว
บ่ลึกอะไรเกินเนาะ
บ่ลึกเนาะตอนเนี้ย
แต่มันลึกเนาะ ยังไง
หอยจูบ ไปหว่านขึ้นยอดกล้วยเด้อ
ว่ายอดกล้วยขึ้นแรงนี่ตรง
หว่านขึ้นยอดกล้วยเลยเด้
เม็ดเต็มปาก
เป็นไงกวาง ลงมาช่องนี้เด้อเจ้า แล้วค่อยจะเข้าไปกลาง
เต็มหน้าด่างนี่
เอาผู้ใดใส่ก่อนมา
เอา
โอ้ นำ
ไปมา ไปเลย
โอ้ บ่ลึกเท่าไหร่กู โอ้ บ่ถึงกันเนาะ แหเนาะ
เป็นจังได๋
ไผกับไผล่ะ
มัดจุ่ม เหียจุ่มกันเลยแหละ โอ้ ได้ปลาใหญ่นะ
ปลาเผาปลาเผาสิ
หน้าเทียบคอเนาะ
วันดองไม่เป็น
บ่เลิกอยู่มาน้ำ
บ้านดองไว้นั่นแหละเอาไม่ขึ้นเลยละห้องมัน
ที่เอาไม้ขึ้นแน่
สองคนเอาเท่านั้น แล้วขางมันมีมาหรือวะ
โอ้พุ่นน่ะเบิ่งหอยพุ่นน่ะ ดูหอย บักหอยจูบบักหอยจูบ
เก็บไปเถอะวะ
เดี๋ยวจิตเอาหอยสลีดอก
ไม่ขึ้นไปกระทะกินมึงวะ
จูบบ่มักแถวนั้น
หอยเชอรี่ก็อยู่ใต้นั่นน่ะใต้กอไผ่
จะคิดหน่วย ไปใส่ตำสม
กูจะกินด้วยกันนะเมื่อเช้าก็แกงหอยจูบวะ กินเขาก็แกงหอยเนี่ย
โอ้มันข้างจริงมันคงจริงมันข้าวนะ
ดูกิ่งไม้
นี่นะ มะพร้าวเต็มเลย
ไม่มันหลาย ดูไม้
กะหวานทิ้งไว้เฉยๆเนาะ
ทะลุเลยค่ะว่าแหหม้อขาดให้ขาดหมดละ
มันไปจนถึงด่างเว้ย
โอ้มันยาวโหดเนาะ หวดเอาพี่เลย ถึงด่างปั๊บ
นี่เด้ ข้างกิ่งไม้
โอ้โหหนึ่งอยู่ไหม อยู่ไหม
อยู่
ปลาอะไร
เอาเชือกกระตีดอะว่า ยำใจเลย
แสดงว่าเราถือปลาสองตัว
อยู่กับมึงวะ
อันนี้อีกตัวหนึ่งตัวพูดมันไปพูดเลยเนาะ ออกนอกแหเลยนั่นน่ะ
กินไปได้บ่แห
อันนั้นออกนอกแหเลย ปลาตัวเนี้ยออกนอกแหไปเลย
กระป๋ามอยู่นี่
อันนั้นมันออกนอกแหไปเลยมันเกี่ยวกับตัวนี้เลย
แสดงคู่กันเลย
ปากแตกแล้วปะ
ตีดอกโป๊กเลย
แตกแล้วมั้งปาก
วานทิ้งไว้แล้วกี่
โอ้ เบลอ ยะ โอ้2 โล2 โล
มันคู่กันเนี่ย
ศอกเลยเลยยาวเป็นศอกเลย ไอ้ยะ หมาน
หมานหมาน
วานไม่ได้ปลา ไอ้ยะ เนี่ยปากแตก
คู่กันออกเลยเนี่ยเนาะ
ปาก แตก
ใหญ่จริงเนาะ
แต่ว่านั่นมันออกแหเลยเนาะในแหเนาะ
โอ้ยพุ่งถึงด่างเลย
แล้วนั่นมันออกแหถึงด่างเลย
เร็วเร็วเอิ้นมาเออมาเร็ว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 โอ้ยปลาเมื่อมันใส่แห้งไง
เปล่าเรียนมาน้ำเนาะ
กับบ่รู้ว่ามันอยู่ในไหนกับวานข้อกับไปเลยดิ
ใน ในตีนเฮบัด
นี่แล้วกำลัง วานก็กำลังจะไป งมใหม่
บ่เบิดดอก วัน
บ่
อยู่นี่แหละ
โอ้แกมันพุดมันไปอยู่นู่นเนาะมาอยู่นี่เนาะ
มาลองจูบเบิ่งดูนะคือมักจูบปากให้เรา
มันตอกใส่เราไง
แตกเลยไม่จูบกันแค่จูบแห้งพวก
ปากโป๊กเลยเลย
ตีนะ
ตัวปากเท้าแตกนี่เนี่ยขอบปากแตกนี่นะ โอ้ มัน
มัน
อันนี้แค่วันทิ้งไว้ซื้อได้นี่พี่น้อง แค่วันทิ้งไว้ถือป่าไงหูขันวันเอาอีดีนี่
ได้หลายคนนี่ตัวใหญ่คนนี้นะ
บ่ต้องห่วงครับ ไม่ทั้งนั้น
ตัวใหญ่คนนี้เยอะเลย
นี่เจ้าของคนวานใด จัดไป
เม็ดมันออกไปนู่นนี่ตัวนี้
เม็ดมันออกอะออกแหเลย
พุ่งเข้าดามเลยแหละ
โอ้ยังไง
ออกนอกแหเลยเพราะว่ามันข้างต่อไม่ไง
มันข้างไม้มึงนี่แหละ
ตัวนั้นก็อยู่นั่นแล้วเนาะอยู่นี่แหละตัวนี้
มันคนละโตกับตัวนี้ อันนั้นมันออกนอก
โอ้ยเม็ดตัวแรกขึ้นน้อยๆแป๊บๆเร็วๆเปื่อยๆเร็วๆวางขึ้นไป
แหไปเลย ก็เลยเฝ้ามานะถ้าก็เลยพอดีลงไปถือ
ปลาติดแล้ววะเฮ้ยวะ
ไม่มันนั่นเป็นต่ออย่างเงี้ยน่ะ
เม็ดพุ่งจับๆวะ
ถ้าพระจันทร์เขาที่เอาป่าบ่ทันพร้อมเลยนะเนาะ ในขนาดลงไปยังบ่ทันเสียดายคู่มันน่ะว่าแม่นยังน่ะ
แล้วไอ้
มีแต่รุ่นนี้แหล้วป่า
วิ่งพวดพวดเลยเนาะ
โอ้ดินแห้งฝ่ามึงอ่ะ ได้เบอร์6ไหมอ่ะ
เบอร์6ถ้าได้อินจะบอก
โอ้ เดี๋ยวบอกพ่อเอาไป
นี่ได้เบอร์6เบิดแล้วนะ
สามไม่ได้มาเลย ชั่วโมงนึง
รู้ไหม
โอ้ยลูกว่ามสองหรือสองดู
2 โลนู่นเหรอวะ
ไล่เลี่ยเลยละลักสองหมดเลย
ลูกครึ่งไงเนาะ
ครับโลเครื่องนี่บ่ขาดแน่
มันก็เป็นไงไม่มันป่าพวกนี้มันหนักตัว
เอากินอร่อยแล้ววะตอนแรกฉันว่า
ตัวใหญ่เรากินอร่อย
ปลาไอ้หมูเนี่ยไม่มีตะกางไปบานไปลง บัดมาดูปลาใหญ่วะนั่นได้ตัวหนึ่งไปทำให้อร่อยดีว่ะ
ตัวใหญ่มันกินง่ายนะ ตัวใหญ่กินง่ายโอ้ยจะโดนหน่อยเนาะ ปลาถ้าถึงแล้วมันปล่อยเม็ดของนี่
มันบ่ถือก็จะให้แต่มันขึ้นมันที่เอาเม็ดไปมาขึ้น โอ้
นี่ไปรักเขาเรียกง่ายดอก
นั่นน่ะนั่นคือกัน คือปลาในกระชัง
รักอะไรรักความแบบนี้
ดูแฮบุกบนว่านแต่กันหรอก ที่ลงแถวดังหน่อยพี่
อุ้ย มีแห้งแต่มึงขาดหมดอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นมาหา
ไปยังวะ
ว่ามันอยู่น้ำกันละเฮีย
ผมไม่ได้
นั่น ฮะ
ไว้นั้นบนนั่นกัดยังบ่หมดดอกเนาะ
ยังบ่ทันคนหากินผู้น้อย
วานพวกฉันมากักได้คนละ
ปลาไหม
ปลาไม้ยังได้อีก
ดูได้เลย เธอจำเนาะ
โอ้
โค้งไหลวะ
บ่ออกแล้ว
ใหม่กันนึง
มีแต่ ต่อใหม่หลายหลายตัว
เดี๋ยวเม็ดขึ้นได้หน่อยกี้แป๊บนึง เดี๋ยวก็เบิ้งเขาขึ้นแบบเบิ้งใดนี่ก็ที่บอกหรอก
ขึ้นไหน
ขึ้นแบบเขาแบบที่แรกน่ะขึ้นหน่อยแป๊บนึง
เม็ดน่ะ
จะขึ้นอยู่ไหม นั่นน่ะขึ้นนี่ดีได้เลย ร้อน
ครับ
เนี่ย
เม็ดน่ะบ่แห้ง
ถ้าเม็ดบ่แห้ง ขึ้นแบบนี้เลยที่แรกอ่ะ มันที่ เม็ดหอยจูบ
ปลาเลย
บางอย่างไปซื้อที่ไหน
เดี๋ยวก็ขึ้นดอกปลาตื่น หูเราหน่าขึ้นแล้วนู่น
ขึ้นยัง
นู่นขึ้นแล้ว
ขึ้นยังไหม
เม็ดเต็มปากเลย
เนี่ย
เออ อันนี้ขึ้นบนเจ้ายืนอยู่บนบักแลวานนั่น วานดองไว้เลยเลย ขึ้นแห้งอยู่ปลาต้น
เฮ็ดหยังน่ะ
ทำไม
คุบป่าให้คุบใหม่เนาะ
เฮ็ดให้ตื่นให้หมู่ก็ตื่นอยู่เนาะ
เฮ้ยจักโต
พันได้พันดี
นะ
ไม่มาพันได้พันดี
ลองเบิ่งดูมันเป็นเม็ดเบาๆเว้ย เม็ดหยังเม็ดหอยสิบ่
บนเอกกันเร็ว
เออ
มันบุรุษ ขึ้นไปตื้นๆผู้ละวะ
จัก ว่าป่ามันพุ่งมันหันไปพุ่น มันไปเสียดัง
ถึงเวลาสูบน้ำที่ตะวันตก
หวยเรียง
ถึงคูโบต้า
หวยเรียงสูบของร้อนสูบ
หัวอีแดง สูบใส่เข่ามันเนี่ย เอาบอกไอ้
โอ้ยนี่เหียกับว่าแต่เขายังติดอยู่ไว้บุญ
ว่านล่างมันยึดติดตะเวียนว่านล่าง <laughs> เนาะโดยมากว่านล่างเขาจะติดนะ
มีใครวันมาแต่
ปลาตะโพกตะเพียนกับบ่มีนี่เนาะ จะเข้าไปทางไหน
ว้ายมีจะใหม่ซะยะเลย <laughs> ไม่ยังไหลน่ะ หือ เฮ้ยไม่ทั้งนั้น
ป่าไม้ป่าไม้
อันนี้เอาปลาใหม่ไปก่อนช่วง
โอ้โห
โอ้
คนละที่
ไหนตรงไหนมันขึ้นเรื่อง
โอ้หนองทั้งหลัง หนองทั้งหลังน่ะ
ไปแบกแล้ว
งมหอยบอกเอองมมากปลาที่กิน
ทำไมเหีย
หนองหลังน่ะตัวใหญ่น่ะ บักตุ้มมางอมหนองทั้งหลังอ่ะตัวใหญ่อ่ะหอยอ่ะ
ดูน้องนี่ก่อนขวนปลาให้จ้ะ
ปานบ่ตื้นดอก คนหมันน่ะเฮ็ดจังใดก็หมาน ว่านยามใดพ่อตะไม้ <laughs> ก็ไม่นี่หมานแท้ๆ สุดยอด สุดยอดหมานไหม ไก่ ได้ไหมยัง นะ ได้หลายท่อนมาเลย ตรงนี้ไม่บ่มีเลย เอาขึ้นเบิดแล้ว ฟังเอ้ย
เป็ดตกพูดเนาะ
คอยบอกให้งมให้งมบ่แม่นให้เจ้าไปยืน งมเบิงงมเบิง ออกมาทางไหนบอกน้ำเด้อ
น้ำตีนมันก่อน แข็งปักเลยดินนั่นน่ะ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
บ่เห็นรับตาดา
ไม่เห็นหรอวะรับตาน่ะ
โอ้ยเนาะออกเบิดแล้วเนาะออกเบิดแล้ว
เนี่ยใส่แว่นมุดน้ำ
อ๋อเม็ดพูดพูดตอนนั้นเนาะ
เนาะ
เม็ดอยู่นี่แหบ่แม่นอยู่กับที่
อายุน จับแหยังเจ้า
จับแล้ว
บ่
นานเด็ดล้อเอาเลยตอนปลาออก
โอ้หวานเฮียข้างนั้นบ่กล้าหวานไม่ใช่อื่นแล้ว
กินแล้วสิไง
ไหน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  มันออกไปทางไหน
ปลาตัวนี้กินดอกปลาเจ้าตรงนั้น ไปเอาสุดหรือหน้าฟอง
ว่ายแรงเลย
เงยหน้าขึ้นมาเม็ด
อันนี้เนี่ยเม็ดขึ้นใจดินนั่น เม็ดขึ้นนี่
ดินน้ำคุ้นขึ้นพอบน่ะ
ปล่อยซะแล้วเนาะปลา
เดี๋ยวนะ
บ่ ออกแล้ว
หินแก่นครับ
มันบ่อยู่ตรงนี้แกนมันอยู่ตรงนี้
ก็ลงไปงมตรงนั้นเหรอตรงนั้น
มัน
นั่นแหละอยู่นั่นแหละป่ามันยังบ่ออกก็เก่ง
ยัง
ดินมันแข็งหายาก
หินแข็งเออทั้งมีกี่โคน
กี่คนกับกี่ตมแล้วมันคือกันบ่
พอกี่ตุ่มนะครับ โคตรมันเลยเหลียวไหม กี่ตุ่มมันอย่างแหดไหม
งมหอยกูดีกว่า เฮ้ยงามกูหรอก
เอาวันนี้
เม็ดแรงเลยเนาะ
เม็ดขึ้นเฮง
น้ำคุ้นเจ้านี่นะกูว่าปลาก้อยเลย
ปลากิ่งไหนทั้งนี้จะมาด้วยไปนะ
เหมีแต่เหพี่อีบ่มีเหได้
พี่หาอะไรเหียมันเหียได้
พี่อีขาวเนาะ
เห็นไหม นะเห็นไหม
เฮ้ยควนปาก เออนี่ไม่ยังเรียกว่าหวานเหียเลย
นั่นบ่แม่นวานดิ
โยนทิ้ง
บ่เห็น
อ้าว
กูคำแปลงมัน บ่เม็ดเนี่ยแปลงมัน
แม่มุดรุ่นรุ่นรุ่นว่าสันรุ่นตำตีนว่าสันเมื่อกี้นี่
โอ้ย
หน้าละเกียบตำตีนเมื่อกี้
เดี๋ยวเว้ย
กดเห็นแล้ว
หมดแล้ว
โอ้กูกลางปีกสองรอบบ่อยู่หรอก
เม็ดขึ้นตรงนี้เลยแหละมันแปลงมันแปลงแปลงน้อยๆเลย
ไก่ไก่โพไปบกเก็บตำตีนแล้วนะ
มันหุยน้ำในน้ำแล้วหุยขึ้นมานะ
เว้ย
เอาขึ้นเถอะแล้วเกี่ยวอะไรเนี่ย
ได้รีบน้ำ
ยังกองอยู่ทั้งฟัง
หวย กลับไปถอนกากลับคืนมันก็
แม่กูเห็นเม็ดขึ้นกูกระโดดก้นมัน
ป่ามันที่ขามไปนู่นเลยเนาะ
รออะไรตะยูนขึ้นไป
นี่ปานจะกลับบ้าน ปานมาหากินสีขาวมัน
กี่ยังขึ้นเลย
รอก่อนรอก่อน
มาหากินเลาะ มาหากินเลาะตรงสามเถีย
เด่นมันวานอันนี้
บ่งมหาหอยที่บ้าน
เถอะเจ้า อยู่บ้านใต้แต่แห่ก่อนเถอะ
มันจะใบไผ่สลัดแต่สลัดยาก
ประกาศเด้อประกาศ อย่าไปปล่อยป่าผู้อื่นเด้ออยู่ในแห
อยู่กับปวดหัวกิน
ตัวใดอยู่เทิงค่อยเอาเด้อ
แต่ที่ว่าเจ็บปลาจับปลานอกแหแล้วเนาะได้
นั่นแล้ว
อันนั้นน่ะยังบ่ทันได้วางสวนกันเด้อนี่
เดือนไหนเดือนนี้
มันก็ปีน
เอาไว้นั่นละ
สูบยาป่ะ
บ่ต้องล้อมันขึ้นดอก ท่านได้แล้วหอบแล้วเขาไทย
ได้ยัง
ไปผู้
ไป
เอาแหผู้
ดู
มุดแหวะ
ได้
โอ้ยมุดแล้วตะกี้นี่เนาะ
เออได้แล้วก็เลี้ยวไปนั่น
อันนี้แหไปเลย
เหียบัว
เอาแหกูอยู่ไหนหรอ
เหียง
ปานมุดแหเนาะมันบ่ขึ้น
มันมุดเหกู มุดตะกี้นี่
มุดแหเลยเนาะ
มันมุดตะกี้นี่
มันมุดเมื่อกี้เนี่ย
เออข่อยไปลง
ใหญ่กว่าตัวนั้นบ่
เท่ากัน ไปลงเท่ากัน
ข่อยว่าใหญ่กว่าว่ะเบิ่งจากป่า
เท่ากันเท่า คู่กันตัวนั่น
เนี่ยป่าผีบ้ายังมุดดินบ่เป็นประคอเลย
เออ
ว่ายี่สมมุติ มุดยังวะ แล้วโอ้ใหญ่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าแม่เบิ่งป่า
ใหญ่กว่า2 โลกว่าดูแล้ว
โอ้ยใหญ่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 
คือว่า2 โลกว่าเขาออกแหคอย
เบิ่งหางบานเตอร์มันหางใหญ่กว่ากันหลายเลย
ได้อยู่
โอ้ใหญ่กว่าตัวนู้นอีก
ใหญ่กว่า
โอ้ยใหญ่กว่า
โอ้ ไก่เคียง
มุดเด้นี่มุดกับจับเอานี่เด้
มันหมดเหเนาะ
โอ้ยใหญ่กว่ากันหลาย
โอ้ยเหมือนติดแล้วบาปนะสัตว์
พอกันพอกัน
เนี่ย
นะ
แต่ที่มันปุ๊บเดี๋ยวนั่นนะ
เห็นอยู่กวาง ว่าลัดมาเหมือนติดแล้วแต่ป่าบ่หนีงงเนาะ
ป่ามันนี่มันเกิดยังไงป่า
เฮ้ยเบิ้งสมองมันดู
ออกเหข่อยแล้วเดี๋ยวนี้
มันเม็ดมานี่ปุ๊บมุดอยู่ขาคอยมันเนี่ยมุดมันนี่
เออ ปลาที่กอกแล้วจุกคน
ดีก็ไม่ได้มุดเขาแห่ให้
มันอยู่ตีเนี้ยพอดีนี่เด้ จับเพียงแล้วขึ้นปั๊บ
ใครจะมันมุดเขาแห่
ถ้าบ่ครอบตะกี้กับพวกมุดดอก ยอดนี้ก็ครอบมัน
มันบ่หนีเนาะกลับไปกลับมาอีกขนาด
แต่ก็มันบ่หนี
เนาะบ่หนี
แหลกมันอยู่นู่นแหละ มันมานี่
เออ ไปยืนเฝ้าอยู่ถ้าแหบ่พันก็เซ็ตแล้วตะกี้ แหพันเฉยๆแหมาพันกันเลย ที่วานกับวานบ่ได้พันอุ้มลุ่มมาเกะกับบ่โอ้ยแล้วมันเป็นบ่ได้ดอก
โอ้ใหญ่กว่าหลายโอ้หลักสามเลยนี่เนี่ย
ใหญ่กว่า 3 โลบ่ขาด
หลักสามเลยนี่ ใหญ่กว่าตัวนั้นหลาย
มันอ้วน ท้าย คือมัน ถ้าบ่ออกตอนแรกถ้าเองเหยียบไว้เซ็ตแล้วนี่เองบ่ได้เหยียบ
ใหญ่ปลาตัวนี้ น้ำลาเครื่องมืออู้กว่าจีได้พูนเสียเขียวๆพูนได้ เสียโอ้เสียฟ้าฟ้าฟ้าเขียวเอ้าฟ้ากับฟ้าอ่ะ สุดยอดพี่น้อง ตัวที่สองตัวที่สอง มา
ชนนี่ยังบ่เห็นภาพเลย
แล้วค่อยมาถ่าเบิ่งอีกว่าสิมีให้ขั้นอีกจากนี้ไงบ่วายจับแหขอบสาดเลยพี่น้องป่านาโง่ดุดตีนแหเขาแหเองบ่ต้องว่านนี่เสียเวลาครับผม นะ งัดถุงมันนี่
ยัด
อู้ตอกว่าปลาตัวนี้ นี่แหละคูมัน โอ้ยโน่ที่ไปใส่ล่ะ
มันลาแล้ว ปลามันเป็น
โอ้อ้วนอ้วนหลังกลม
มันอ้วนปลาสนุก
โอ้ยังอ้วนนะเบิ่งหลังกลมเลย
ตัวนั้นบ่อ้วนเท่าไหร่เด้
โอ้
แต่ตัวนั้นบ่อ้วน
หลังกลม เป็นปลาตัวเมอ่ะ
เห็นแล้วเห็นมันขึ้นมาโอ้ยแหแจ้งแหมันเชิงจิตพันแล้วบ่ได้การ
โอ้โห หางอเลยในถุงปุ๋ย
เซ็ตนี่ ยืนมองหนึ่งมันมาแต่นู่นป้านี่มันปลาอะไร
ฮะ พญายกวางไปแล้วพุ่นน่ะ
รวยรวยอะไรล่ะ แหกับพันกันอุ่มโอ
ไปเถอะดีแล้วที่ได้น่ะ
้
ผู้ใดได้ดีเบิดแหละ เพราะว่า กลัวเขาจะน้ำหาหินเนาะ
ว่าจะนำพ้นพ่อ
เออน้อมองสารที่แรกปะเนี่ย
ที่นี่แล้วไปทอดเลยเนาะ
ฮะ โอ้ นี่ยังไงครับโอ้ยเกียบไปเกียบบ่อได้วาน
ถ้าชกจอมดิ
เกียบได้ปาดเอาลูก เกียบไปเกียบไป อันนั้นเฮ็ดหยังนั่น
สารเหล็กไม่ซื้อนี่ละ
ลากหายหยังเมื่อกี้นี่
ลากหาเลยนะ
ถ้าไก่บ่ลากที่ได้นี่เนาะ
มันเยอะมาเยอะด้วยเข่าเนาะ
บอกมันบ่เขามันบ่เขามันก็ออกมาพี่มันเรียนมุดเหียเซ่
จับเอพิษทอง
โอ้ย ป่ายังมุดเหีย
นี่ปลานี่บ่น่าเชื่อมุด
เออมันบ่หนามุดขี้โคลนนะ มุดขี้โคลนเขาเหียใช่เนาะ
มันเคยออกแห
แต่มันออกกันเหรอ
มันเคยออกแหดิมุดจุโคนออกมันก็ยิ่งมุดไปเรื่อยๆเลย
มันออกของข่อยเหรอ
ข้าวตาย
เออมันออกตัวของอาออกเม็ดจังที่เลยมันพุ่งออกไปพุ่นเนาะ
เออ นี่แหละกับจิตัวนี่แหละออกกับคู่กัน
แต่ที่แรกแล้วบ้านถึกสองตัวพุ่นแล้ว
เออ
ถึกสองตัวแต่มันได้ตัวเดียวมันออกไปตัวนึง
มันออกไปตัวนึงไง
เดี๋ยวอยู่ด้านพุ่นมีอีก
นั่งพุ่น
เดี๋ยวเอาเบื้องด้านนี้ให้มันหายมั่นใจกัน จักหน่อยกัน แล้วค่อยเบื้องด้านพุ่นต่อ
โอ้แต่เฮล่างสีเซ็ตเลยดิบ่ได้ก็นั่นดอก
มูลล้างซีขาดบ่เลย
อัดมัด
นี่ล้างหกบ่
คือหรอก
นี่ล้างหกบ่
เนี่ย
นู่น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  ขึ้นก็มุม อะไรน่ะ
มุมไหน
นั่นนั่นนั่นบอลตรงนั้นน่ะ มุมหัวโค้ง ไปไหนล่ะคนน่ะ
ปวดแฮพุ่น
ขณะปลาอะไรมันงึบงับขึ้นดีกว่า
มันก็มุม
เชิงนี้อย่างงึบงับ
นั่นน่ะนั่นน่ะบอลมุมมัน
มันต้องมีคือปลา
ป่านะเนาะ อื่นต้องใส่ เขาจะบ่ให้หรอกว่าแหกับพันอุ้มลุ่มรักเปี้ยเขี่ยบ่ออก ร้อนหวานบ่ถึงนี่เฉย ร้อน
นะ
บ้านปลาบ่ถึง
มันไปอยู่แหอาแล้วมันเข่าแหอาแล้ว
แต่ว่ามันเข้าแหนี่ก่อน
นั่นดิ มันเข่าแหอา
พอไปเหยียบ
ถ้าบ้านไปมันขวมรักพอดีไง บ้านไปขวมรักแล้วตอนนี้มัน พอถึงต่างคนต่างเก่งใจกันเนาะ
แม่นแล้ว
ยิงไม่หลายตรงนั้นน่ะ ผมขึ้น มีแต่อยู่ตรงนั้นมุด
เองก็ไปเหยียบปับไปเลยโอ้ไปริ้วเลยโอ้
มุดเงี้ยเลยนะ
แล้วมันโดนขาฉันก่อนเลยมันยังมุด
มุดแหนี่
เห็นมันมิดมาแล้วพูด มุดพูดทำอย่างนี้
ไปเหยียบหางพอดีเนาะมันอยู่ก็หาง อยู่ก็
ฉันเหยียบตีนไว้แล้วเฮียฉันนั่นน่ะ ฉันเยาะๆไปเฉย นี่แม่งมุดใหญ่มุดน้อยเป็น
เคยออกแหต้องเรา
เป็นดินนะแต่ดินแข็งไม่ได้กิน
ป่ารุ่นเนี่ย2 4ขึ้นเลยป่ารุ่น
ดินตรงนี้มันเป็นดินนิ่มนะมันมุดเลย
อันนั้นมันมีกิ่งไม้ที่รับมันออกเนาะเนาะร้อนเนาะ
กิ่งไม้ตรงนั้น
ถ้าบ่มีกิ่งไม้เอ้ยบ่ได้ออก
มันข้างต่อนะ ดีได้อีกตัวนึงมันบ่ออก
มันออกตัวเดียว